สวัสดีครับข่าวบันเทิงกับผมกันเชิงกำเนิดเพชร วงการบันเทิงมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ นับตั้งแต่เป็นนางเอกหน้าใหม่ อากิซาซากิ เปิดตัวหนัง AV เรื่องแรกในวัย สามสิบห้า ปี เมื่อปี สองพันสิบห้า กับค่ายยักษ์ใหญ่ เอส โอ ดี ทำให้เธอเข้าไปอยู่ในใจขาหื่นมากมาย ด้วยลีลารักอันเร่าร้อน และเธอยังสามารถเล่นได้ทุกแนว ไม่เกี่ยงโดยตลอดเวลา สาม ปีกว่าๆ ในวงการเธอมีผลงานออกมาแล้วร้อยกว่าเรื่องจากหลายค่าย ถึงแม้ว่าเธอได้ประกาศเลิกเล่นไปแล้วเมื่อเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า แต่ว่าผลงานของเธอนั้นก็ยังได้รับความนิยมอย่างมากจนถึงทุกวันนี้ นางเอกสาวหน้าหมวยสวยรวยเสน่ห์ เธอเปิดตัวเป็นนักแสดง AV เดือนธันวาคม สองพันสิบเจ็ด กับค่ายมูดี้ ด้วยหน้าตาเซ็กซี่มีเสน่ห์ ริมฝีปากของเธอนั้นโดดเด่นดึงดูดเรือนร่างงดงาม ส่วนความสูงของเธอกำลังดี หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร เหมาะกับหนุ่มชาวเอเชียแบบเราๆ เธอมาพร้อมหน้าอกครับอี ดูหน้าหลงไหล ทั้งเนื้อนมสะโพก ใหญ่บึกทุกส่วน เอวบางร่างเพอร์เฟกต์ เรื่องลีลาของเธอนั้นจัดว่าขั้นเทพ ถ้าใครเคยติดตามผลงานของเธอ จะรู้กันดีเลยว่า เธอเด็ดดวงขนาดไหน ริกาโอมิมีผลงานออกมาหลายเรื่อง ทุกเรื่องที่เธอได้รับบทบาทก็แสดงออกมาได้เป็นอย่างดี สาวผมสั้นรูปร่างบอบบางคนนี้ลีลาไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะรับบทไหนก็เร่าร้อน สุดเสด็จจริงๆ ส่งผลให้ผลงานของเธอนั้นยังได้รับความนิยม ใครชอบสไตล์ผมสั้นห้ามพลาด อิจิกะมัตสึโมโตะ ด้วยความอายุของเธอยังน้อย การแสดงของเธอนั้นก็จะออกแนวเด็กนักเรียน แต่ลีลาของเธอนั้นไม่ธรรมดา ด้วยอายุเพียง สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ ความสดของเธอนั้นไม่ต้องพูดถึง และในปี สองพันยี่สิบ อิจิกะรับบทเป็นภรรยาสาวที่ปกติอยู่ด้วยกันสองคนกับสามี อย่างสงบเพียงลำพัง แต่แล้วก็มีพ่อสามีมาขออาศัยอยู่ด้วย เธอไม่เต็มใจ เพราะเขามักแตะอังเธอจนวันหนึ่งเขารุกหนักแอบคลานไปถึงห้องนอน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป และผลงานของเธอนั้นก็มีมากมาย ถ้าชอบแนวนี้ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ถือเป็นนางเอก AV ที่เป็นรู้จักในวงกว้างสำหรับไอกะ สาวหน้าคมการันตีความเซ็กซี่มากมาย สาวผิวแทนหน้าสวย หุ่นเซ็กซี่คนนี้มีชื่อว่าไอกะ เปิดตัวครั้งแรกในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใคร และสีผิวที่มีความโดดเด่น ทำให้การเปิดตัวครั้งนั้นประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่งผลให้ผลงานของเธอนั้นออกมาหลายเรื่องหลายบทบาท ถ้าแฟนๆชอบแนวนี้ก็ติดตามผลงานเธอได้ อันดับต่อไปจะเป็นใครนั้นอย่าลืมกดติดตาม ข่าวบันเทิงกับผมกันเชิญกำเนิดเพชรจบแล้วนะสำหรับวันนี้ในครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตวงการบันเทิงกันได้ที่นี่